ที่สุดแล้วสถานการณ์ภายในพลังประชารัฐนาทีนี้กลับมาน่าสนใจอีกครั้ง ภายหลังการเคลื่อนไหวของสามารถเจนชัยจิตรวรนิชสมาชิกพรรคที่ตั้งตัวเป็นดีลเมเกอร์รับบทเกณฑ์นักการเมืองมาสังกัดพรรคในล็อตใหม่ท่ามกลางข้อกังขาคนในพรรคพลังประชารัฐที่มองว่าสมาชิกใหม่ที่เข้ามานั้นจะสร้างความนิยมหรือยิ่งลดทอนเรตติ้งของพรรคมากกว่าเดิมหรือไม่โดยเฉพาะสิ่งที่สามารถออกมาวิพากษ์วิจารณ์การทำงานรัฐบาลยิ่งสร้างความไม่พอใจให้กับคนในพลังประชารัฐมากพอสมควรเพราะปรากฏการณ์แช่งเศรษฐาทวีสินให้หลุดเก้าอี้นายกพร้อมๆกับการหาเสียงสสจากต่างพรรคมาสนับสนุนพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณเป็นนายก อาจลุกลามเป็นความขัดแย้งภายในรัฐบาลท่ามกลางการจับตาถึงสถานการณ์บานปลายต่อการขับพลังประชารัฐออกจากพรรคร่วมในวันข้างหน้า ขณะเดียวกันการที่สามารถเคลื่อนไหวอย่างอิสระจนคนในพรรคเอื้อมระอาหลายฝ่ายมองว่าเพราะมีพลเอกประวิตรไม่คัดค้านด้วยหรือไม่จึงทำให้สามารถกล้าออกมาป่าวประกาศว่าไม่มีใครปลดออกจากพรรคได้เป็นที่มาของภาพการโชว์พลังของสสพลังประชารัฐที่พร้อมเข้าชื่อขับสามารถออกจากพรรคแบบฉบับไปไหนไปกันส่วนการขับสามารถออกจากพรรคจะสำเร็จหรือไม่อาจไม่มีความหมายเท่ากับความรู้สึกของกลุ่มบ้านใหญ่และสสพลังประชารัฐที่มีต่อพลเอกประวิตรที่เลือกเดินทางในการเมืองแบบที่เป็นจนพรรคพลังประชารัฐถูกลดความนิยมอย่างต่อเนื่อง โดยเฉพาะการโฟกัสเป้าหมายนายกคนต่อไปโดยไม่สนใจวิธีรวมถึงปล่อยให้สามารถเคลื่อนไหวมาตลอดอาจเร่งปฏิกิริยาให้สสของพรรคตัดสินใจว่าจะฝากอนาคตไว้กับพลังประชารัฐได้หรือไม่เพราะจุดชี้ขาดของพรรคพลังประชารัฐนาทีนี้อาจอยู่บนเดิมพันสองเด้งประกอบด้วยเด้งแรกหากพลังประชารัฐไม่สามารถควบคุมลูกพรรคอย่างสามารถได้อาจมีข้ออ้างที่แกนนำรัฐบาลจะบีบพลังประชารัฐถูกขับออกจากพรรคร่วมจนทำให้เก้าอี้รัฐมนตรีโควต้าพรรคมีโอกาสสูงที่จะถูกยึดคืนมาเกลี่ยตำแหน่งในรัฐบาลกันใหม่ เพราะตัวเลข สามหนึ่งสี่ เสียงของรัฐบาลหากขาด สี่สิบ เสียงของพลังประชารัฐก็ไม่กระทบเท่าที่ควรเพราะยังมีโอกาสดึงพรรคประชาธิปัตย์มาอีก ยี่สิบเอ็ด เสียงรวมถึงอาจมีการเก็บตกสสก้าวไกลหากถูกยุบพรรคหลังวันที่ เจ็ด สิงหาคมนี้เด้งสองหากพลังประชารัฐโดนเขี่ยพ้นรัฐบาลเชื่อว่ากลุ่มบ้านใหญ่และสสจะออกมาเคลื่อนไหวไม่ปล่อยให้ตัวเองต้องเป็นฝ่ายค้านในสภา จากนั้นหากถึงช่วงการเลือกตั้งครั้งต่อไป ก็มีโอกาสสูงที่สสแต่ละกลุ่มจะแยกทางกับพรรคพลังประชารัฐ ดังนั้นพรรคพลังประชารัฐยังเต็มไปด้วยความเสี่ยงมากมาย ทำให้แกนนำทุกคนต่างรู้ถึงสถานการณ์ของพรรคขณะนี้เป็นอย่างดี แต่ฝั่งพลเอกประวิตรอาจมองว่าวันตัดสินคดีเศรษฐาทวีสิน สิบสี่ สิงหาคมนี้ อาจเป็นรถไฟขบวนสุดท้าย ต่อการเปลี่ยนเกมลุ้นเก้าอี้นายกรัฐมนตรีคนต่อไป ทำให้งานนี้หลายฝ่ายจับตาว่าพลเอกประวิตรจะเทหมดหน้าตักทุบหม้อข้าวมากแค่ไหน เมื่อมีเดิมพันเก้าอี้นายก และอนาคตทางการเมืองพลังประชารัฐ ในฐานะพรรคร่วมรัฐบาลไปด้วย